ใดๆคอนเทนต์คอนใจทั้งตรุษจีนวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ รวบยอดเลยไหม
อิจฉาบุ๋มมาก ปังจัง
ค่ะ
อ่ะอันนั้นคือคลิปที่ได้ เห็นใช่ไหม เอา
พี่พีคะหนูว่าเพชรมันเล็กไปข้อหนึ่งนะคะ หนูว่าต้องเติมเพชรอีกสักข้อหนึ่ง
เออเออ
เท่าไหร่บุ๋มไปถามไหมโอ้
ทำไมเขาถึงซื้ออันนี้ให้
เขาบอกว่าเห็นเราใส่บ่อยอะไรเงี้ยเราเห็นเราใส่ข้อมือเพชรบ่อยมีอยู่เส้นนึงที่เขาซื้อให้ตอนปีแรกๆอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเขาซื้อเขาก็เลยอยากซื้ออันนี้ให้เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นเราก็แซวตัวเองเหมือนกันว่าแบบอยากให้หนูเป็นแบบตู้เพชรหรอเดินไป
จริงๆอีกนิดนึงก็คือเป็นตู้เพชรเครื่องที่
อ่ะก็กี่เส้นกี่อันแล้ว
เราไม่ชอบ
ทำไมอ่ะหนูก็ซื้อนาฬิกาให้เขาไม่มีใครสนใจโฟกัสนาฬิกาที่หนูซื้อให้บ้างเลยเหรอ
ก็ดีกันเดี๋ยวถาม
จะถาม
อ๋อ
ถึง
ต่อเออค่ะแต่ว่าเราก็ภูมิใจเนาะ ชนะทุกแคมเปญนะเขาบอกบุ๋มเออ
มันก็ช่วยไม่ได้เราก็ช่วยหมาแมวมาเยอะบางทีบุญกุศลก็ต้องนำพาเราบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ไม่หวังผลแหละ
ไม่ได้หวังผลมันมาเอง
เออแต่เราก็ทำพี่พีร้องไห้ใช่ไหมคลิปนั้นอ่ะเอออย่างไงสิ
น้ำตาซึม
นานๆชะนีสาวจะซึ้งสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยปกติเราก็จะแมนๆหน่อยใช่ไหมแล้วอันนี้ก็เราให้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้จริงๆเพราะเราเห็นเขาแบบพ่อให้นาฬิกาเขาเรือนแรกแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีความหมายเวลาที่เขาหยิบกุนาฬิกามามีเป็น10เรือนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรือนที่แบบแพงที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเรือนที่เขารู้สึกว่ามีความหมายเราก็เลยรู้สึกว่าฉันก็อยากเป็นคนสำคัญในชีวิตเขา
เออ
ก็เลยให้นาฬิกาให้รู้สึกว่ามันมีความหมายดีอะไรเงี้ย
เป็นเวลาของ
ไม่
และพี่พีเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงแบบถึงขั้นแบบร้องไห้ออกมา
เขาก็คงไม่คิดว่าเราจะแบบพูดจาอ่อนหวานกับเขาขนาดนั้นมั้ง
ที่สุดเหรอตั้งแต่คบกันมาเนี่ย
มันก็มีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะค่ะเขาคงเกินความคาดหวังว่าแบบเราจะให้เขาอะไรแบบนั้นมากกว่าอาจจะแบบให้เรามาแบบหลายต่อหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เราอาจจะแบบให้เขากลับเยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกมากขึ้นว่าเออเราก็เห็นในสิ่งที่เขาให้อะไรเงี้ยเพราะปกติหนูขี้งกค่ะจริงๆ <laughs> นานๆสักทีนึง
อันนี้คือรวบทั้งปีเลยไหมนาฬิกา
หรือว่า
ไม
หรือว่า
เดี๋ยวจะมีอีก
่ ดูก่อน
แต่เธอต้องมีของขวัญแต่งงานหรือเปล่า
ใช่
มันต้องมีนะ
ผู้หญิงต้องให้ด้วยเหรอ
ก็แล้วแต่นิดนึงโอ้
สลับกันดิ
ผู้หญิงต้องให้ไหมคะ
ก็แล้วแต่
เอ้ยต้องให้เหรอ
แล้วแต่แล้วแต่บุญ
ให้เวลาเขาก็พอแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะอ่างเปาตกลงได้เท่าไหร่ครับไอ้ปึกนั้นน่ะอยากรู้ว่า
ได้ไม่เยอะ
แต่มันม้วนใหญ่มากเลยนะ
ไม่เยอะ เขาให้ซองหนูเล็กหรือเปล่า
โอ้
แสนอะ
เออก็ประมาณนั้นก็
ประมาณแสน
เขาให้อย่างนี้ปกติทุกปีอยู่แล้วอันนี้คือปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านั้น
อ่าแต่เลย โอ้รถอ่ะ
แล้วก็ได้กระเป๋าอีกใบหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นปีมังกรมันก็จะแบบว่ารู้สึกว่าเออเอาไว้นะเพราะว่าเห็นหนูแบบว่าพูดอยู่นั่นแหละเรื่องปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดีด้วยเหมือนกันเลย
ใช่ก็เขามีใบหนึ่งไงเรามีใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถามว่าตอนนี้อยู่ไหนยังหาไม่เจอว่าเก็บไว้ไหนแล้วไม่รู้ในบ้าน
ก็คือแบบว่าโชว์เสร็จปุ๊บก็ไม่รู้วางไว้ตรงไหน
มันไม่พี่พีทต้องเลิกให้กระเป๋าหนูก่อน
กี่ใบแล้วเนี่ย
แทบจะทั้งบ้านอะ
เออ
หรอ แล้วทุกวันนี้ใช้กระเป๋าใบไหน
ใช้ที่ตัวเองซื้อกันเน่าๆ
ปุ่มอันนี้คือพี่พีเขาให้ทุกเทศกาลไหมหรือว่าไม่เทศกาลเขาก็ให้
เขาก็บางทีเขารู้สึกพิศวาสเขาก็ให้ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้แบบให้ไปเรื่อยๆอะเพราะบางทีก็จะบอกว่าโอ้โหซื้อให้แต่ของตัวเองนะของหนูอะ
พี่จองพี่คันแรกเนี่ย
อะไรนะคะ
ที่แบบเปย์พี่จองพี่คันแรกน่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าก็ให้หนูเยอะกว่าไงอะไรอย่างงี้อันนั้นก็เป็นบุญภาวาสนาขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ
เขาบอกเราก่อน
ขอกราบขอบพระคุณทางพี่จอมพี่คาแลนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณชาวเน็ตที่ทำให้หนูได้เงินอีก50,000 บาทเลิศ
เออเขาบอกเราก่อนไหมว่าเขาจะไปเปย์
เขาไม่บอก
เออ
เขาทำตัวเนียนนะ
แล้วเขาเคยดูแบบได้ดูอะไรให้เราแบบว่าได้เห็นไหมเขาชวนดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาแค่บอกว่าตอนแรกนะน้องเขาโดนตกก่อน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ดูแต่ตอนนี้เราคือคนที่ยังไม่ดูเพราะเรารู้ว่าถ้าเราดูอ่ะ
กลัวเหรอ
เออ
พีก็พีเถอะ
แน่นอน
เออ
ถ้าบุ๋มชอบบุ๋มก็เป็นหนักไงนึกออกไหมแต่ก็แบบ
เออ
ยังไม่อดทนก่อน
คือตอนนี้พีคคือ20,000ถูกไหม
อะไรนะคะ
ที่เขาเปย์ทาง
20,000 แล้ว
จองทางแลนไปอ่ะ
20,000แล้วก็เขาก็บอกว่านี่ไงก็ตอนอั่งเปาไงเขาก็ให้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วความจริงเงินอั่งเปาหนูเหมือนจะขาดไป10,000นะแปลก
อ่ะอัปเดตงานแต่งหน่อยค่ะเท่าที่บุ๋มบอกได้อะ
ๆงานแต่งก็พรุ่งนี้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ ใช่เพิ่งเริ่มถ่ายพรีเวดดิ้งพรุ่งนี้
คอนเซปต์อะไรบอกได้บอกนะ
คอนเซปต์เหรอคะ อะไรก็ได้อะไม่ได้มีซีเรียสอะไรเลยอะคอนเซปต์
เอาเหรอมันต้องเตรียมแบบชุดแบบเซ็กซี่ธรรมชาติ
ธีมอะไรอ่ะเออ
ไม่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 ธรรมดา
เลย
ถ่ายในสตูดิโอเหรอ
ง่ายๆ สตูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่าย outdoor ก็ถ่ายง่ายๆค่ะเพราะว่า ทั้งสองคนเหมือนไม่เคยคิดจะแต่งงานแล้วก็ไม่ได้มีภาพในหัว
เอาก็จะเป็นรูปยังไงอ่ะ
แสดงว่า
เดี๋ยวรอดูว่าเป็นรูปไงอาจจะปกติ
แล้วเราได้มีวางแผนวางอะไรไหมคะว่าจะเป็นแบบไหนตอนไหนยังไง
เกาหลีเกาหลีมั้งคะ
อ๋อ
น่าจะ
อันนี้ให้ organize ทำเหรอหรือว่าเราแบบ
organize ทำสงสาร organize มากทุกวันเนี้ยถามมาไม่เคยได้อะไรกลับไปเลย
อ่า
ทั้งคู่เลยเหรอ
ชุดที่จะไปถ่ายพรุ่งนี้ยังไม่ครบเลยเนี่ย
เอา
แล้วก็เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวหา อะไรนะเสื้อผ้าสไตลิสต์เนาะเพิ่งหาเมื่อวานก่อน
อ่า
บอกว่าฝากหน่อยได้ไหมตอนแรกว่าจะเอาจากที่บ้านไปแต่ว่า มันก็จะงกเกินอ่ะ กระจายรายได้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ
รบกวนหน่อยได้ไหม
พรีเวดดิ้งเสร็จแล้วอะไรต่อไหมอ่ะ
พรีเวดดิ้งเสร็จก็ ไปพรีเวดดิ้งต่ออีกรอบนึง
ที่ไหนเอ่ย
ก็มีแค่นี้ค่ะน่ายังดูอยู่อาจจะเป็นทะเลหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต่างประเทศ
ง่ายๆของหนูไม่มีอะไรเลยง่าย
ต่างประเทศจะมีไปไหมคะ
ๆไปไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเน้นเงินไม่เน้นรูป
อ๋อ
เน้นรับงาน เพราะว่าพี่พีทบอกว่าสร้างบ้านนี่แพงนะเขา
อ่า
เออ
ประมูลค่าสร้างบ้านมาแล้วมันจึ้งอยู่
อ๋อ
ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวช่วยขยันทำงานไม่ได้เอาเงินไปสร้างบ้านนะจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระเขา
อ๋อดูแลตัวเอง
ช่วยจ้างงานด้วยนะคะ
<laughs> ติดต่อได้เหมือนเดิม
ติดต่อได้เหมือนเดิมรับงานเหมือนเดิม
อีเวนต์เต็มที่
ไปหมด
อ๋อค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ยัง plan คร่าวๆเลิกก็ยังแบบยังไม่ได้บอก
แต่งอะเหรอคะ
อ๋อ
12 พฤษภากับ19พฤษภา
ใกล้แล้วนะ
ใช่
เออ
เออ
เราไม่ได้เตรียมอะไรนะ
พ่อผมปุ๊บปั๊บนะ
มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
เราก็แค่ลดความอ้วนมาตั้งแต่มกรา
อ๋อ
นิดหน่อยแค่นั้นที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปกติ
อ่า
อันนี้
ก็
คำถามคือเราต้องเตรียมอะไรเยอะขนาดไหนเหรอแต่งงานเรามี organize แล้วนะ
มันก็โรงแรมไงโอ
ไม่เราไม่
มีการวางแผน
้
อ๋อโรงแรมจอง
อะไร
ใช่แบบขัดสี
แล้ว
เข้าคอร์สไหมเจ้าสาว
ฉวีวรรณอะไรเงี้ย
ไม่
ไม่เอา
เพราะว่าเราเลือกแบบปิดให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องขัดสีฉวีวรรณเลยทั้งนั้น มีแต่หน้าคอโผล่มาพอ
อันนี้คือพี่พีทเห็นชุดแต่งงานแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นยังไม่ให้เขาเห็น
ยังไม่ให้เขาเห็น
เอาแล้วเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าว
เออ
ยังไม่บอก หรือรอลุ้น
ไม่ต้องลุ้นไม่มีอะไรเลย
ผมจะคาดหวังไหมว่า
ปวดหัวไหม
เออแต่งใช่ไหมเนี่ย
แต่งไงข้ามไปเลยได้ไหมงานแต่งอ่ะ
แต่ง เอาแต่งเหอะจะได้เห็นแบบสีสัน
มันไม่มีนั่นแหละเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวอาจจะใกล้ๆเราคิดอะไรได้แล้วก็ปุบปับรับโชคไป
อ่า อ่า
เราคาดหวังไหมว่าถ้าพี่พีทเห็นชุดแต่งงานเราอ่ะเขาจะร้องไห้คาดหวังไหม
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะเขาจะร้องไหมอ่ะ
เราต้องแบบ
เราขายเซ็กซี่หรือเราขายเรียบร้อยหลังงานเนี้ย
เราจะบอกหมดแล้วตอนนี้เลยเหรอ เราเคยทำท่าเซ็กซี่ให้ผู้ชายดูแล้วผู้ชายบอกว่าเฮ้ยหนูตลกอ่ะ มันไม่ได้
อ่ะแสดงว่าก็มีอยู่แนวเดียวแล้วถ้าเราจะขาย
เออ
ดาวตลก
น่ารักน่ารักแหละโอ
โอ้มันก็คงได้แค่นั้นแหละเพราะว่าเซ็กซี่เขาคงแบบมองไงก็ไม่เซ็กซี่ละ
้ ค่ะ
เออ
แล้วผมจะแถลงจะอะไรไม่แบบเชิญนักข่าวไหมหรือว่าไม่
เชิญค่ะแต่การ์ดหนูยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้การ์ดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะปรับฟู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 อย่างนี้เลย
แล้วพี่พีทก็คือเตรียม speech ละเตรียมต้องแถลงต้องพูดละ
ให้พี่พีเขาพูดนะหนูไม่ค่อยถนัด
อ่ะเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วไง
อ๋อ
เออเดี๋ยวนี้เขาสู้กล้องนะ
เขาไม่ใช่ธรรมดาละ
ค่ะ
เป็นทั้งเจ้าพ่อคอนเทนต์เป็นทั้งแบบว่าพิธีกรเอยอะไรเอยเขาสู้เนอะ
อ่าเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์จะมีคอนเทนต์ก่อนแต่งไหมแบบว่ารวบรวม
ไม่แน่อันนั้นอยู่ที่เขาคิดเลยเพราะว่าทุกวันนี้หนูแทบไม่ได้ทำอะไรเลยมีหน้าที่ทำตามที่เขาบอก
เอาจริงเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นพี่พีทหมดเลย
พี่พีทั้งนั้น
เลิศ
ไม่แล้วงานแต่งมันมีเซอร์ไพรส์ไหมอย่างบางงานเขาแบบเจ้าสาวเต้นโชว์เจ้าบ่าวอะไรเงี้ย
ตอนแรกคิดนะ ตอนแรกคิดอันนี้พูดตรงๆว่าตอนแรกคิดว่าจะร้องเพลง แล้ว น้องบอกว่าพั
มันพอเกิน
กก่อน ก็เลยบอกอ๋องั้นอาจจะไม่มีก็แล้วกัน
เอา
อันนี้หลอกแหละสับขาหลอก
แต่เดี๋ยวรอดูเนาะใกล้ๆเผื่อจะมี
อาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็ได้
อ๋อ
เต้นรูดเสาอยู่แถวนั้น
เออไม่มีเห็นไหมล่ะ
ไม่